ไข่เจียวข้าวเหนียว แล้วก็น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกข้าวเหนียวของเรา มาค่ะ มากินข้าวกันนะคะ นี่ อ้าว ข้าวเหนียวเราอยู่ไหน <laughs> ข้าวเหนียวเราอยู่ไหน ข้าวเหนียวสุกแล้ว เดี๋ยวเราต้องเอาไข่แอบไปแถบหนึ่ง ไข่แอบไปแถบหนึ่ง เพราะเราจะเอาอันนี้มาวางคู่กัน ไข่น่ากินมากเลย นี่นะคะ แล้วก็น้ำพริกใส่ตรงนี้เลย น้ำพริก น้ำพริก มาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มากินข้าวกันค่ะ ข้าวเหนียวน้ำพริก มะขามนะคะ อร่อย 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 อร่อยค่ะ เดี๋ยวเราเอาถาดนี้วางไว้เนี่ย เราจะใส่น้ำพริกมะขามนะคะ น้ำพริกมะขาม นี่นะคะ มาค่ะ น้ำพริกมะขามอร่อยอร่อยนะคะ นี่ มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ นี่นะคะ น้ำพริกมะขาม อันนี้เดี๋ยวเราปิดฝาไว้ก่อนนะคะ เรามากินที่เราตักไว้นะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ เอาผักชีโรยหน้าสักน้อยหนึ่ง ผักชีก็มีหน่อยหนึ่ง นี่นะคะ ผักชีโรยหน้า <laughs> ผักชีโรยหน้าด้วยความสวยงาม น่ากินไหม มาค่ะ มากินข้าวกันนะคะ อร่อย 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 อันนี้เราเอาฝาปิดไว้ก่อนเดี๋ยว เพื่อนบ้านมาเยือน มาค่ะ มากินข้าวกันนะคะ Thank you so much นะคะ อ้าว ข้าวเหนียว โอ้ยร้อนมากเลย แป๊บนึงนะคะ มันร้อน ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่ได้ไปไหนนะคะ ยังอยู่ ยังอยู่ หาที่ใส่ข้าวเหนียวก่อน แป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อนหนีหมดแล้ว เพื่อนหนีหมดแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ ใครว่างก็รอกินได้เลยนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ไม่ว่ากัน ทานเธอไปหรือยัง เดี๋ยว มันร้อน มันร้อนนี่นะคะ ข้าวเหนียว <laughs> มาเป็นแบบนี้เลย มันร้อน มันร้อน นี่นะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะคะ อุ้ย นิ่มมากเลย นี่นะคะ ข้าวเหนียวนะคะ ร้อนร้อนร้อน มาค่ะ มากินข้าว ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว น้ำพริก